เรียกความสนใจได้ไม่แพ้เสื้อผ้าเมื่อครั้งนี้มีนางแบบผิวสีเดินเฉิดฉายบนเวทีมากถึง 6 คน เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโชว์ของห้องเสื้อดีออร์ที่มักเลือกใช้นางแบบผิวขาวมากเป็นพิเศษ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความหลากหลายของนางแบบ หรือโฆษณาโปรโมทคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงของปราด้าที่ใช้นางแบบผิวสีมาไลกาเฟิร์สนางแบบสัญชาติเคนยาอังกฤษ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ห้องเสื้อจากอิตาลีเลือกใช้นางแบบผิวสีในรอบเกือบ2 ทศวรรษ ตัวอย่างความพยายามของห้องเสื้อระดับสูงที่สะท้อนการเปิดรับค่านิยมความงามนอกเหนือจากนางแบบผิวขาว หากมีผลสำรวจจาก Jezebel.com เว็บไซต์ติดตามความหลากหลายของนางแบบ พบว่าในนิวยอร์กแฟชั่นวีคที่ผ่านมา มีนางแบบผิวสีเดินแบบทั้งหมด 271 ครั้งจากทั้งหมด 4,479 ครั้ง คิดเป็น6%น้อยกว่านางแบบจากเอเชียที่9%และนางแบบผิวขาวซึ่งมากที่สุดที่เกือบ83%และพบว่ามีถึง 13 ห้องเสื้อที่ไม่มีการว่าจ้างนางแบบผิวสีเลยแม้แต่คนเดียว
มันมียุคหนึ่งที่นางแบบผิวสีเป็นเทรนด์อย่างมากที่ทุกคนใช้จนเกิดนางแบบผิวสีที่มีชื่อเสียงขึ้นหลายคนอยู่นะครับ ฉะนั้นผมว่าถ้าจะเป็น อย่างที่บอกจริงๆเรื่องจำนวนน้อยลงเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไป เทรนด์ผิวซีดมากๆจนถึงขั้นเหมือนผิวผิดปกติ อาจจะกลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับการตอบรับจากดีไซเนอร์มากมากขึ้นก็ได้ครับไม่ เหมือนผมนะฮะเหมือนการย้อมผมสี ทองจนเกือบขาวได้รับความนิยมมากในช่วงนี้หรือในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งผมเชื่อว่าเทรนด์เหล่านี้มันถูกเปลี่ยนได้เสมอ
แม้ช่วงหลังๆนี้จะเป็นยุคทองของนางแบบจากเอเชียนะคะ แต่สำหรับนางแบบผิวสีแล้วกลับตรงกันข้ามค่ะ ทั้งๆที่ในยุค 90 นั้นถือเป็นยุครุ่งเรืองของนางแบบผิวสีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์โมเดลชื่อดังอย่างไนโอมี่แคมเบลหรือว่าไทราแบงค์นะคะ มีสถิติค่ะว่าแบรนด์บางแบรนด์นั้นไม่เคยว่าจ้างนางแบบผิวสีในงานโฆษณาของตัวเอง เนื่องจากข้อจำกัดความงามด้านสรีระและสีผิวของนางแบบกลุ่มนี้ค่ะ ฉันเพิ่งถูกปฏิเสธงานเพราะหน้าอกที่ใหญ่เกินไป แต่นี่เป็นเรื่องเล็กมากเพราะหลายครั้งที่ฉันโดนตั้งแง่ว่าเป็นนางแบบผิวสี คำสัมภาษณ์ติดตลกของจอร์แดนดันหลังถูกถอดจากโชว์ของห้องเสื้อหนึ่งจากแดนน้ำหอม หากพบว่าบรรดานางแบบในโชว์ต้องสวมชุดซีทรูเปิดเผยขนาดหน้าอกที่ใหญ่กว่าคัพ 32A ของเธอ หรือนางแบบผิวสีชาแนลแอร์แมนที่เคยถูกปฏิเสธงาน เพราะผู้ว่าจ้างหานางแบบผิวสีได้แล้วหนึ่งคน สอดคล้องกับคำสัมภาษณ์ของเจมส์กาลีผู้คัดเลือกนางแบบให้หลายห้องเสื้อชื่อดังจากยุโรป ว่าบางห้องเสื้อจ้างนางแบบผิวสีเพียงป้องกันการถูกวิพากษ์วิจารณ์ นอกจากสีผิวเข้มที่มีมาแต่กำเนิด รูปร่างแข็งแรงอย่างนักกีฬาและเอกลักษณ์โครงหน้าที่ขึงขังดูมีพลังทำให้ดีไซเนอร์บางคนตัดสินใจไม่ว่าจ้างนางแบบผิวสี เพราะเกรงว่าอาจไปกลบความโดดเด่นของเสื้อผ้า หากบางครั้งนางแบบผิวสีกลับเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เช่นเสื้อผ้าช่วงซัมเมอร์ที่เน้นสีสันจัดจ้าน
ผิวสีนี่คือผิวที่ค่อนข้างเข้มใช่ไหมคะพอใส่เสื้อผ้าสีสดก็จะใส่เสื้อผ้าได้เด่นกว่าคนผิวขาวนะคะแต่ว่าบางกรณีอย่างเช่นของราฟซิโมนเองเนี่ยเขาจะชอบใช้ผู้หญิงผิวขาวใส่เสื้อสีสดเพราะมันให้เอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของแต่ละดีไซเนอร์มากกว่าค่ะ โอ้โหถ้าให้เอฟเฟกต์แบบไหนอันมองได้เลยว่าแน่ๆเลยเหมือนกับเราเอาสีเข้มๆไปประกบกับสีอะไรสีนั้นย่อมเด่นขึ้น เป็นความคิดง่ายๆเลยครับเพราะฉะนั้นคือว่าถ้าต้องการให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเสื้อผ้าของคุณสีสดขึ้นเมื่อไหร่ลองใช้คนผิวสีดูก็จะได้เอฟเฟกต์นั้นทันทีค่ะ
ถ้าเกิดเสื้อผ้าเป็นสีสันมากๆ แล้วแบรนด์ต้องการส่งถึง ความสนุก ผมว่าการเลือกใช้นางแบบผิวสีเข้ามาสอดในนางแบบ หรือในแบบผิวปกติ หรือขาวก็แล้วแต่นะมันทำให้ตัวนางแบบผิวสีนี่โดดเด่นขึ้นมานะครับ หรือ สมมุติเสื้อผ้าเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ เป็นโทนสีอ่อนทั้งหมดนางแบบผิวสีหรือในแบบผิวสีเองก็เหอะ จะเป็นตัวสร้างจุดเด่น ให้เสื้อผ้าสีขาวซึ่งเป็น plain ถ้าในแบบผิวขาวหรือผิวเหลืองธรรมดาเดินมาก็อาจจะรู้สึก ก็สวยดีแต่ว่าเราผิวสีเดินมาอาจจะรู้สึกพิเศษขึ้น
เพื่อสร้างความเท่าเทียมระหว่างนางแบบผิวขาวและนางแบบเชื้อชาติอื่นๆ ทำให้ในยุค 60 มีข้อกำหนดว่าหากห้องเสื้อใดไม่ใช้นางแบบผิวสีในโชว์จะถูกคว่ำบาตร แม้ทุกวันนี้จำนวนนางแบบเอเชีย ละตินอเมริกา และแอฟริกาจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น และมีหลายคนที่ก้าวมาประสบความสำเร็จ หากการสร้างการยอมรับที่แท้จริงและเท่าเทียมในวงการนางแบบยังเป็นเรื่องจำเป็น ท่ามกลางค่านิยมความขาวที่ยังเป็นคัมภีร์ของคนวงการแฟชั่นปัจจุบัน เวนิกา วิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน